สวัสดีครับพี่น้องชาว MGP นะครับ วันนี้จะมาบอกวิธีการถอนเหรียญนะครับถอนเหรียญออกจาก เครื่องขุดนะครับหลังจากที่เครื่องขุดทำงานครบ1 ปีแล้วเราก็จะ มีเหรียญนะครับ มีเหรียญที่อยู่ในเครื่องขุดที่เรา เครื่องขุดขุดให้เรานั่นแหละครับ มาดูว่าถอนแบบไหนนะครับ เพราะมีเพื่อนเราบางคนยังถอนไม่เป็นนะครับเรียกร้องมาให้ทำคลิปให้หน่อย ก็เลย ทำซะเลยครับวันนี้ ผมไปเช็คดูว่าเอ๊ะผมเองก็ยังไม่เคยทำคลิปการถอนเหรียญเนาะก็เลยวันนี้จะทำ เผื่อใครยังทำไม่เป็นเนาะ อันดับแรกนะครับที่เราจะถอนกระเป๋าไหนเราก็เข้ามากระเป๋านั้นนะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่เบราว์เซอร์นะครับแต่ต้องเช็ค ดูว่า BNB เรามีพอไหมนะครับเหรียญ BNB เอาไว้ค่าธรรมเนียมนะครับ มีพอไหมอันนี้มี5 บาทนะครับ แล้วก็ดู MCAT เก่านะครับผม ว่าตอนนี้มีอยู่เท่านี้นะครับ ก็คือไม่ถึง1 บาทไม่ถึง1 เหรียญว่างั้นเถอะ เดี๋ยวเวลาถอนแล้วมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ ให้เรากดเบราว์เซอร์นี่ครับตรงนี้ครับเหมือนเดิมครับเบราว์เซอร์ครับ หรือ ใครที่ยังไม่มีลิงก์นะครับเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์แนบไว้ให้ใต้คลิปนะครับสำหรับ ลิงก์เข้ามาถอนนะครับไปที่เบราว์เซอร์ตรงนี้เลยครับ นี่ครับลิงก์ตัวนี้นะครับ ที่เราทำ mining นั่นนะครับ เครื่องขุดตัวแรกนะครับ ตัวสีเขียวนะครับเครื่องขุดตัวนี้ แตะตรงนี้เลยครับ ต้อง connect กระเป๋าก่อนนะครับ แตะตัวนี้เลยครับ กดตัวนี้ครับ เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ connect กระเป๋าเรียบร้อยแล้ว ไหลขึ้นมานะครับ ถ้ามันอยู่หน้านี้นะครับ ให้เรากดตรงนี้นะครับถ้ามันอยู่ตรงนี้ให้เรากดตรงนี้ มันอยู่ตรงที่คำว่า start ให้เรากดมาตรงนี้นะครับแตะที่นี่เลย เราถึงจะเห็นเหรียญเห็นไหมครับ เราถึงเห็นเหรียญนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ไม่ยากเลยครับ ตรงนี้เลยครับ แต่ต้องมีค่าธรรมเนียมให้ครบนะครับ ถึงจะถอนได้นะครับ เดี๋ยวดูเลยครับกดตรงนี้เลยง่ายมากครับวิธีการถอน มันใช่เราใส่รหัสนะครับ เชื่อมกระเป๋ากดแอปพบก่อนนะครับกดตรงนี้ ใส่รหัสนะครับ รหัส Trust Wallet ของเรานั่นแหละครับแค่นี้แหละครับเดี๋ยวดูมันทำงานนะครับ ดูมันทำงานครับ ไม่มีอะไรยากเลยครับ พอถอนเสร็จมันก็ขุดต่อ ไหลมาเหมือนเดิมเห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วถอนครับ พอถอนก็ขุดต่อเลยครับเห็นไหมครับ เป็นแบบนี้ไป 30 ปีนะครับ ทีนี้เราไปดูเหรียญนะครับ ไปดูเหรียญในกระเป๋าว่าไปอยู่ในกระเป๋าหรือยัง เรากดย้อนกลับไปนะครับ แล้วก็กดตัวนี้นะครับ ไปดูว่าเหรียญเราเข้ากระเป๋ายังบางคนเปิดมาดูให้เหรียญหายไปไหนไม่เข้ากระเป๋า ให้เราแตะตรงนี้ด้วยครับ แตะเลยครับ มาแล้วครับเห็นไหมครับ เมื่อกี้นี้ มีไม่ถึง1เหรียญนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ จาก500กว่าก็ หักค่าธรรมเนียมไป 20 mCash นะครับ ก็ เหรียญก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เอาไป swap เป็นเหรียญ mCash ใหม่นะครับ อย่าลืมเอาไป swap กันนะครับ เป็นเหรียญ mCash ใหม่ วิธี swap เหรียญ mCash ให้เป็นเหรียญ mCash ใหม่มีในคลิปนะครับ เข้าไปหาดูได้เลย นะครับ เอาไป swap เหรียญ mCash ใหม่แล้วก็ เอาไป swap เป็น mCoin นะครับ แล้ว เดี๋ยวนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมต้อง swap เป็น mCash ใหม่ แล้วก็ไป swap เป็น mCoin ก็ ถือ mCoin ไว้นะครับ รอราคาสูงๆก็ถึงค่อยว่ากันเนาะ ไม่มีอะไรครับง่ายมากแค่นี้นะครับ แค่นี้เองแค่นี้เองนะครับ ก็มีเพื่อนเรา บอกว่าอยาก ดูคลิปที่วิธีการถอนนะครับ ผมก็ไปเช็คดูของผมว่า เอ๊ะผมก็เลย ไม่เคยทำคลิปการถอนนะครับ ก็เลยทำให้ดูเลยครับ โอเคนะครับ ถ้าขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ